เปิดเรตติ้งคุณชายยิ่งฉายยิ่งแรงความฟินทะลุจอไปแล้ว ช่วงนี้กระแสละครคุณชายถล่มในโซนออนไลน์มากๆ เพราะตอนล่าสุดที่ผ่านมาก็สร้างความจิ้นฟินลืม เสิร์ฟแฟนคลับแบบไม่มีหยุดยั้งกับเทียนและจิวที่นอกจากจะจูบกันสนั่นจอแล้ว ยังบอกกันออกสื่อ แถมยังได้เห็นฉากเด็ดได้เสีย คนเรียกหาว่านจักจั่นกันทั่วหน้า อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างในชีวิต ส่วนเรตติ้งของคุณชายต้องบอกว่ามันหนืดๆเหนียวๆ เพราะผ่านมาแล้ว 11 ตอน ผ่านพ้นไปเพียงแค่เลข 2 เท่านั้น นับนิ้วดูแล้วเหลืออีก 6 ตอนเท่านั้น ก็ถึงตอนจบปิดจ็อบละครฟอร์มยักษ์ของช่องวันในปีนี้ ไปดูเรตติ้งทั้ง 11 ตอนกันเลยจ้า เรตติ้งทั้ง 11 ตอนของคุณชายมีตัวเลขดังนี้จ้า EP 1 1.660 EP 2 0.986 ได้น้อยที่สุด EP 3 1.423 EP 4 1.647 EP 5 1.338 EP 6 1.614 EP 7 1.652 EP 8 2.061 ขึ้นเลข 2 เป็นครั้งแรก EP 9 1.861 EP 10 2.155 ได้มากที่สุด EP 11 2.148 เห็นเรตติ้งแล้วสับกันตรงๆ ก็ยังถือว่าน้อยไปหน่อย แต่ถ้าดูแนวโน้มก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แบบนัยยะตามเนื้อเรื่อง ตอนนี้ถ้าจะให้ลุ้นก็ลุ้นให้เกาะไปที่เลข 3 อย่างเร็วไว เพราะเหลือเพียงแค่ 6 ตอนเท่านั้น